สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อดัชนี พี ซี อี ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลงรวม สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้า ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทอ่อนค่าระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดศูนย์หก ถึง สามสิบสี่จุดหกแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลงรวม ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์สร้างระดับต่ำสุดนะคะที่บริเวณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่าสองปีหลังการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดเมื่อวันพุธที่ผ่านมามีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดการณ์แต่มีส่วนสำคัญส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงสองครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งน้อยกว่าคาดการณ์ของเฟดเมื่อเดือนกันยายนที่เคยส่งสัญญาณไว้ว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง สี่ ครั้งขณะที่ทองคำนะคะยังคงได้รับแรงหนุนจากความกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่ภาวะเศรษฐกิจและสงครามการค้ารอบใหม่แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยแปด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยสอง ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะแล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์แล้วก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทขาย สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทสี่สิบแปด สตางค์ขาย สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตรับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ